อย่าให้รู้สึกเหมือนเราร้องคนเดียวอะเวลาเป็นคู่อะค่ะ อืม มันต้อง มันต้องส่งให้กันด้วยไงลูก
ของหนูเพลงเดียวมันเครียดไหมล่ะ
มันเศร้าอะ
มันแบบ ต้องเป็นขึ้นเสียงสูง หน้าหนูนะ
โอ้ยไม่งั้นทำไงอะร้องแล้วยังสวยอยู่นี่ก็แต่พลังไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบตัวแบบถ้าออกตัวแบบหน้าเครียดไปอะไรเงี้ย
อุ้ยคนเขาก็เข้าใจได้ลูกโอ้โหสูงขนาดนั้นอืมไม่มีใครจะทำหน้าสวยอยู่ได้หรอก
ออกมันขนาดนั้น
เข้า
สวัสดีครับ
เที่ยวเป็นไงบ้าง
ได้ครับ
ใช่
กินข้าวไหมคะ
ไปหาหมอ
กินแล้วอ่ะแต่ว่าป่วยอ่ะ
รู้ รู้
สวยหมดทั้งครูทั้งเด็ก
เออป่วยจริงๆนะไม่ได้แบบ
บิ๊กจะสอนใคร
รู้สึกขึ้นจมูกแล้วอะ
ใช่สิ ป่วย ปั๊มปั๊ม
หายากหายาก
อืม
ปั๊มก็เสียงแหบแล้วเนี่ย
เป็นไร
เมื่อกี้ไม่มีเสียงเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไปโรงพยาบาลด้วยกันไหม
อุ้ยอย่าดิ เออ
ไปอ่ะโอเคครับไปนะไปกัน
อย่ามาทำกันนะวิกนะ
เสียงไปแล้วครับ
ครับครับ
อะไรครับ
เสียงไปแล้วครับ
เนี่ยหนักสุด
คนนี้หนักเข้ากันหมด
ไปกันครับไปกัน
เพลงทุกเพลงเดี๋ยวเราจะลดเสียงลงอย่างละอย่างละหนึ่งเสียง
บอกว่า แล้ววันนี้ครูบิ๊กจะสอนใคร
จมลงไปลงใต้ดิน
สอนนั้นไง ไปสอนที่โรงพยาบาลด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ไม่แล้วคือมันแห้งเลยใช่ไหม
ฉีดยา ฉีดยาให้น้ำเกลือ
พูดแล้วมัน ตันตรงเนี้ย
มันเริ่มตีบแล้วอะจมูก
ไม่เนี่ยแบบทุกคนฟังไว้เลยนะคือยาที่แบบหมอไม่ได้ให้อ่ะ ห้ามกินคือแบบบางคนแต่ละคนเราแพ้ยาไม่เหมือนกันเราไม่รู้ ใครเอายาอะไรมาให้ก็ห้ามกิน คือทุกคนเขาก็หวังดีไปหมดแหละแต่ว่า
นี่อะไรวะ
ไม่บอก
บอกเลย
มันอันตรายอ่ะเกิดกินเข้าไปแล้วช็อกมีคนตายเพราะว่าแพ้ยาก็มีนะ
กินสเปะสปะแล้วเนาะ
เออสเปซสปาไม่ได้เลยแล้วยาจงยาจีนเลยก็อันตรายงั้นน่ะ อืม แล้วก็วีคสุดท้ายแล้วด้วย
ก็คิด ยา
เมื่อวานเพิ่งพูดเองนะเรื่องเนี้ย
ยาแก้คนจน
ผู้การ
เฮ้ย
เมื่อวานเพิ่งพูดเองเรื่องนี้เรื่องบนโต๊ะอาหารเลยเพิ่งพูดเลยบอกห้ามนัดกินนะ
ยาตัวนั้นนะครับ
อืม
เอ่อได้มาตั้งแต่ วันอังคาร
อ๋อได้มานานแล้วใช่ไหม
ได้มาก่อน
แล้วแล้วกินนะจะได้มาแล้วปุ๊บกินเลยเหรอ
ก็พอได้มาแล้วก็คืนนั้นก็ กินครับ
แป้ว
แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้น
แห้งเลยคอ
ก็ก็บวมอย่างที่เห็นแล้วครูเบกก็มาบอกว่าอย่าทาน
ใช่ เขาถึงบอกว่า เออ
แล้วก็แบบคิดในใจโอ๊ยทานไปแล้วมื้อนึง
ทานไปแล้ว <laughs> แต่ว่าทานแค่ครั้งเดียวใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรดีแล้วครับ
ครั้งเดียวแล้วก็เลย
ครั้งเดียวก็เกินพอ ลองลองถอนลูก
อีกเม็ดหนึ่ง
ถอน กินถอนดูมันจะดีขึ้น
บ้า
หายเลยคนนี้
หายไปจากบ้านเลย
บ้า แล้วรอนกินป่ะยาเนี้ย
อ่าอันไหนครับ
ยายาอะไรสักอย่าง
ยาอะไรสักหนึ่ง
รอนไม่ได้กินรอนไม่มี
ใครมา ฮะ ใครมา
ไม่รู้จะรู้ได้ไง
ยาจีน
ฉันไม่ได้ดูไม่ได้อยู่ใน เหตุการณ์ กินน้ำอุ่นเยอะๆกี่
เฮ้ย เฮ้ย
ซี พี ใช่ไหม
เฮ้ย แต่เมื่อกี้ดู warm warm วิ่งวิ่ง warm warm exercise ก็เสียงก็เริ่มมาบ้างใช่ไหม
ปั๊มน้ำอุ่นลูก
ความไม่
ไม่ทันแล้ว
เจ็ดอัพเลยเหรอ
ปั๊มอ่ะ
เจ็ดอัพ
เซเว่นเซเว่นกิน
กินไปตอนเช้ากินไปหลายแก้วแล้ว
บ้ามันก็ต้องกินต่อเนื่อง
กิน
อืม
กินไปแก้วเดียว ตอนเช้า
กินทั้งวันเหรอวันเนี้ย
อยากซาบซ่าอยากซาบซ่า
หักลงอ่ะ
คุณครูก็ป่วยไปหมด อาจารย์ก็ป่วย
มีครูบิ๊กวันนี้ครูเจก็ไม่มา ติดเดินแบบที่มิลาน
นี่ลานวัดนั่นเหรอ
มิลาน
มาแค่นี้เหรอ
ลานวัดหรือลาน
ลานวัดดอน
ครูก็ปล่อยได้แล้วเจไม่ต้องมาดูแล้ว
เจบอกอุ้ยอาทิตย์นี้รับงานได้เยอะจังเลยมันลองได้ อุ้ย
รอนะรออะไรบ้าง เพลงอ่ะจำเนื้อได้
บ้า
เพลงรอ
ไหนไม่ใครกิน
รอนยังวางเสียงหล่ออยู่เลย
พอดีเลยเนี่ยเปิดมา
ว้าวพอดี
หนึ่งหนึ่งวางเสียงหล่อไปนะวางเสียงหล่อไป สอง phrasing เวลาร้องอะ phrasing มันตะขุกตะขักแต่ละอันเข้าใจป่ะ
อะไรคือ pressing
phrasing
รถแบบว่าฉันสวย
ท่าน
phrase แปลว่าอะไร phrase
อย่างเงี้ยสดใสอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่าหน้า
แปลว่าประโยคแต่ละประโยค
นึกว่านึกว่า forest
มันไม่ต่อกัน ช่วงหายใจต้องระวัง นี่เราแยกแล้วเรารวม
แยกสิ